ช่วย subscribe ด้วยจ้า <laughs> บาย
อยู่ฟังด้วย
มีชีวิตปะมีกลิ่นนะโอเคค่ะ What in the box จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่ สาม แล้วค่ะ ซึ่งการแกล้งกันเนี่ยมันดำเนินเรื่อยมารู้สึกว่าจะแกล้งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะคะ ไม่เห็นจะมี request ว่าให้แกล้งซีหนักๆเลย บังเอิญว่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ เป็นโชคดีของซีนะคะที่มือซีเป็นแผลค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ What in the box ในตอนนี้ซีจะให้ทีมงานเบื้องหลังซีเป็นคนมาล้วงค่ะ ตัวอะไรอ่ะ พี่นะ ฝั่งไหนปลอดภัยกว่ากัน เหม็นมากอ่ะ ห้าวินาทีนะ กล่องอยู่ตรงกลางเหรอข้างบนกล่องมีอะไรไหม พี่กลัวเท่าแจน เพราะฉะนั้นแจนต้องมาช่วยพี่คนละข้าง แจนข้างซ้าย พี่ข้างขวา
พี่สี่ห้ามดึงมือออกมานะ อย่าเขย่าเยอะนะ
ทำไมอ่ะ
ท่านกลัว
อะไรกลัว
อะไร
มันเยอะเยอะห้าวิใช่
เอ้ยอะไร
มือคือมือแจนเหรอ
ไม่ได้โดนมือพี่สี่เลย เอ้ย
ไอ้แจนคนมือกลัวทุกทีเลยอะเฮ้ยเจอแล้ว
อะไร สีต้องหยิบขึ้นมาแล้ว
สอง สาม สี่ ห้าแหมชิวเลยนะแหม
อ่ะ unbox เลยนะ ใจเย็นไม่เอา
ไม่แกล้งไม่แกล้งอย่าแกะอย่าแกะไม่ไม่แกล้งไม่แกล้งจริงๆ
ไม่เอา สเตฟานอยู่ไหน มือถืออยู่แล้วอะไซส์เนี้ย อย่าเอาสเตฟานมานะ แสดงว่าอันเดียวไม่จบ ใช้ร่วมกันเนาะก็น่าจะเป็นมือถืออะมือถือกับเคสมือถือ อย่าเอาสเตฟานมานะ เลนส์กล้องที่ใหญ่ขนาดนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆจะมีซัมซุงตัวที่มันเป็นกล้อง แต่ว่านี้มันไม่น่าจะซูมได้ มันบางมาก ถอดง่ายขนาดนี้น่าจะเป็นโพลารอยด์โมโตโรล่าไม่รู้นึกว่าอื่นไม่ออกแล้วไงอ่ะ Moto Z จะได้เปิดผ้าแล้วทีได้ปะถูกปะเย้ เฮ้ย Moto Z จริงด้วยนี่ไงเคสข้างหลังมันจะมีตัวนี้ที่เป็นตัวแปะ เอาเป็นว่า unbox คราวนี้นะคะ ดูเหมือนกับว่าซีจะเป็นคนขี้กลัวไปสักนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยประสบความสำเร็จในการที่จะ ล้วงมือลงไปกับอะไรสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละตัวนี่รู้สึกลุ่มลุ่มแม่น้ำอเมซอนมากเกินไป คือ Moto Z เป็นมือถือที่เจ๋งมาก โปรเจกต์ที่ Google เขาพยายามที่จะทำแล้วตอนนี้ยกเลิกทำไปแล้วก็คือการทำมือถือให้แปะสเปคใหม่ๆเข้าไปที่ฝาหลังแล้วก็อัปเกรดได้เลย เดี๋ยวจะเอาคุณกบไปปล่อยโดยสันติ แล้วก็รีวิว Moto Z ตัวนี้ให้ดูนะคะ